อย่าทำแบบนี้เลยนะ น้องจูดี้ที่ผอนะ
ไม่ ซินนี่บูลลี่จูดี้ ไม่มีใครช่วยจูดี้ จูดี้
จะโดดจริงเหรอ
คุณสลาเป็นนักจิตวิทยาเด็กที่ทำงานร่วมกับโรงเรียนปล่อยให้เธอจัดการนะครับ
อย่าเข้ามา
พี่ถามว่าอยากโดดจริงเหรอ
ใช่ ก็ไม่มีใครช่วยจูดี้ จูดี้ไม่อยากอยู่ให้ซินนี่แคร์อีกต่อไปแล้ว ทั้งหมดเป็นความผิดของซินนี่เป็นความผิดของซินนี่
จิตสะกดแค้น ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31และแอป oneD.